สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับรายการหนุบหนับนิวส์นะคะ วันนี้มายจะมาเล่าถึงประเด็นหลักประเด็นร้อนที่เป็นยอดฮอตฮิตกันอยู่ตอนนี้ในวงการบันเทิงเกาหลีใต้ค่ะ ค่ะประเด็นหลักประเด็นร้อนที่มายว่าถึงนั่นก็คือข่าวเดทของเจนนี่Blackpink แล้วก็แทฮยอง BTS ค่ะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยได้มีข่าวหลุดออกมาว่ามีการออกเดทกันในประเทศปารีสนะคะ และมีรูปหลุดพร้อมหลักฐานด้วยนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเท็จนั่นเองค่ะ ซึ่งรูปหลุดนี้นะคะ เดี๋ยวมายจะขึ้นให้ตรงนี้เลย ก็คือมีคนได้แอบถ่ายไว้นะคะว่าทั้งคู่เนี่ยมีการออกเดทกันที่ประเทศปารีส เดินจับมือกันอยู่ริมแม่น้ำ โดยมี manager ของทั้งคู่เนี่ยอยู่ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วในปลายปี 2023 เนี่ย ก็ได้มีข่าวหลุดออกมาอีกเช่นเดิมนะคะ ว่าทั้งคู่เนี่ยได้มีการเลิกลากันแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็ประเด็นล่าสุดเลยนะคะ ที่มีการพูดถึงกันอย่างหนาหูเลยในวงการบันเทิงเกาหลี แล้วก็ในบรรดาแฟนคลับของวง BTS แล้วก็วง Blackpink นะคะ ก็คือคอนเสิร์ตของ Blackpink World Tour ล่าสุดที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ก็ได้มีศิลปินทุกคนเลยของวงการบันเทิงเกาหลีเนี่ยแทบทุกคนเลยนะคะ ได้มาร่วมชมในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยค่ะ โดยมีสมาชิกของวง BTS นะคะ นั่นก็คือ J-Hope ที่มาร่วมชมคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย เลยทำให้เป็นที่พูดถึงนะคะว่าวง Blackpink และวง BTS เนี่ยต้องมี something อะไรกันอีกแน่ ๆ ค่ะ ซึ่งข่าวของเจนนี่Blackpink และแทฮยองวง BTS ที่มีการออกเดทกันในปี 2023 เนี่ย ก็ถูกกลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งในคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ ว่าทั้งคู่เนี่ยยังไม่ได้มีการเลิกลากันแน่นอน อาจจะยังคบหาดูใจกันอยู่ แต่ว่าไม่เปิดเผยหรือแบบแอบๆนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องราวเดทครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามนะคะ ทางวงการบันเทิงเกาหลีสำนักข่าวเกาหลีต่างๆค่ะ ซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวมายจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ รอชมนะคะกับหนุบหนับนิวส์วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย